ปีนะค่อยซื้อมา ก็จะจบอยู่แล้วเขาจะไล่อยู่แล้วมันจะครบ5 ปีแล้ว ยังไม่หาหนังสือไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น องค์ความรู้ที่อยู่ ในสมองคนมีสัมภาษณ์ไว้บ้างแล้ว มีสัมภาษณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้ลงหนังสือถอดเทป จัดการไว้หมด คราวหลังไม่ต้องมาพูดซ้ำเรื่องปัจจัยการแห่งการวิจัยปีนี้พูดแล้ว ถอดเทปไว้ละ ปีหน้ารุ่นต่อไปไปคิดหาหัวข้อใหม่ที่มันพูดยากๆกว่านี้ แล้วไปเชิญคนอื่นมาบ้าง เพราะฉะนั้นความรู้ เราจัดการให้คนเข้าถึงได้ Getting the right knowledge to the right people at the right time ไม่ว่ามันจะมาอยู่ที่ไหนตรงไหน วิทยาพลทั่วโลกที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเป็นภาษาอังกฤษหามาให้ มีหมด ถ้าทำอย่างนี้ลองจินตนาการที่มันจะจบเร็วขนาดไหน สำหรับคนที่ยังไงไงก็ขยันนะ ส่วนไอ้คนที่ไม่ได้เรื่องยังไงยังไงมันก็ไม่จบไม่ต้องไปคิดถึงพวก อะไรนะ บัวมันมีหลายระดับ แต่ก็เข้าเรียนมหาจุฬาจนได้นะ การจัดการ ทรัพย์สินทางปัญญาต้องให้เข้ากับคำนี้ องค์ความรู้ทั้งหลาย อยู่ไม่ไกล ใครปัญญาไวหาได้บ่นาน ทั่วแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถานผู้ใดเกียจคร้านบ่พานพบเลย มี วิทยาพนธ์ดีเด่นมีงานวิทยาพนธ์มีหนังสือค้นคว้าวิจัยเต็มไปหมดทั้งในอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรต่าง แล้วใครมีปัญญาไวค้นคว้าเอามาทำวิทยาพนธ์จบในเวลาที่ต้องการ แต่ผู้ใดเกียจคร้าน ก็มา ดูแรงบันดาลใจเอ๊ะทำไมมันจบได้ดูท่าทางมันก็ไม่ฉลาดกว่าเรา เนี่ย แต่จริงๆเนี่ย ปัจจัยการที่ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จ มันไม่ใช่เพียงข้อมูลมันอยู่ที่อาจารย์ด้วย ให้กำลังใจลูกศิษย์ เป็นกัลยาณมิตรเวลาท้อ แนะทางออกให้ด้วย นึกถึงเบอร์ทรันด์ รัสเซลสักทีเวลาพูดเรื่องนี้ ลูกศิษย์ไปถาม ชื่อวิทเกนสไตน์ เป็นชาวเวียนนาไปฟังเบอร์ทรันด์ รัสเซลที่อังกฤษ ฟังเลคเชอร์เป็นซีรีส์ ฟังจบ วิตเกนสไตน์หนุ่มไปถามอาจารย์รัสเซล อาจารย์ครับช่วยบอกหน่อยครับ ว่าคนอย่างผมนี้ เป็น genius เป็นอัจฉริยะหรือ idiot ปัญญาอ่อน ดูโง่เฮง อ้าวถ้ามาถามทำไมจะให้บอกไปทำไม อาจารย์ก็ถาม คืออย่างนี้ครับ ถ้า อาจารย์บอกว่าผมเป็น genius เป็นอัจฉริยะ ผมจะมาเรียนปรัชญา กับอาจารย์ แต่ถ้าผมเป็น idiot ปัญญาอ่อน ตอนนี้ผมจบวิศวะผมจะไปเป็นนักบินครับ ช่วยบอกหน่อยครับ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าจะให้บอก อยู่ฟัง lecture series นี้ให้จบ แล้วเขียนสรุปมา เป็น paper ว่าอาจารย์พูดว่าอะไร แล้วจะบอกว่าเธอเป็นอัจฉริยะหรือปัญญาอ่อน วิตเกนสไตน์ก็ฟังจนจบ แล้วก็เขียน สรุป paper เป็น paper มาส่งให้เบอร์ทรันด์ รัสเซล เบอร์ทรันด์ รัสเซลคือคนที่ได้รางวัลโนเบล อีกคนหนึ่ง เป็นคนที่คิด Symbolic Logic ตรรกศาสตร์สัญลักษณ์ เขียน Principia Mathematica คู่กับไวท์เฮดให้เราเรียน Symbolic Logic ตรรกศาสตร์สัญลักษณ์ในปริญญาโท ของปรัชญาจนทุกวันนี้ เบอร์ทรันด์ รัสเซลหยิบ paper ของ ลูก เด็กหนุ่มตอนนั้นยังไม่ได้มาเรียน ของวิตเกนสไตน์ อ่านได้แถวเดียวประโยคแรก วาง มองหน้า แล้วก็บอกว่า ผมว่า คุณเรียนปรัชญาดีกว่านะ หมายความว่าเขาเป็น genius หรือ idiot นะ genius อัจฉริยะจะมาเรียนปรัชญาอาจารย์ไม่บอกว่าเป็นอัจฉริยะหรือปัญญาอ่อนอาจารย์บอกว่าผมว่าคุณเรียนปรัชญาดีกว่านะ วิตเกนสไตน์ก็ย้ายจากวิศวะ มาเรียน ปรัชญา เขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่ง เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กลับไปบ้านเดิมไปเป็นครูบ้านนอก หนังสือที่เขียนไว้นั้น ชื่อ Tractatus ดังไปทั่วโลก คนเอาไปอ้างอิง อาจารย์ต้องไปตาม จากบ้านนอกให้มาสอบวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก สอบเสร็จตั้งเป็นอาจารย์ อยู่ในมหาวิทยาลัยที่อังกฤษ คนคนนี้ถ้าใครเรียน ปรัชญาสมัยใหม่ปรัชญาวิเคราะห์ ต้องถือเขาเป็นปรมาจารย์ ในยุคนี้ ไม่มีใครเกิน วิตเกนสไตน์ เพราะคำพูดประโยคเดียวของอาจารย์ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทั้งหลายถ้ามีใครมาถามว่า บอกหน่อยว่าผมดิฉันอัจฉริยะหรือปัญญาอ่อน ถ้าอัจฉริยะจะมาทำวิจัยกับอาจารย์ ปัญญาอ่อนจะไปทำกับทำวินิพนธ์กับท่านอื่น ก็ให้ไปเขียนมาหนึ่งนะหนึ่งหน้าก็พอแล้วก็มองหน้า อาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ ไม่ได้ผุดได้เกิดเลย <laughs> หรือว่าเจริญรุ่งเรือง ที่จริงมันไม่ใช่มันอยู่ที่อาจารย์ให้กำลังใจ ถ้าอาจารย์พูดไปอีกแบบหนึ่งนะมันก็จะไม่มี คนอย่างวิตเกนสไตน์ อาจารย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ พูดถึง KM ที่เรากำลังทำการจัดการองค์ความรู้วิทยานิพนธ์ทั้งหลาย พูดถึงการจัดการความรู้ของอาจารย์เอามาช่วยพวกเรา ก็จะทำให้วิทยานิพนธ์นั้นมีคุณภาพเราเองก็จะ ได้ความรู้โดยไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องลำบาก และจบในเวลาอันควร วันนี้เราก็คงจะได้ศึกษา แบบอย่างจากการปฏิบัติจริงๆ ของผู้ที่ได้รับยกย่องในการทำวินิพนธ์ และอาจจะต้องถามว่าคิดอย่างไร อาจารย์ที่ปรึกษา แนะอย่างไร ด่ามากไหม อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็จะได้ กำลังใจ ในการที่จะ ทำงานวิจัยให้ดีเด่นแล้วก็ ขอชื่นชมยินดีในฝ่ายผู้จัดรายการนี้ที่ทำให้เกิด การสะสมความรู้รู้จัก งานดีเด่น และอยากจะเห็นบัณฑิตวิทยาลัย จัดการเรื่อง องค์ความรู้ที่อยู่ในหนังสือมีให้มากที่สุด มีตำราให้มากที่สุด แล้วฝ่าย IT ก็ทำอินทราเน็ตลงทะเบียนเรียนแล้วค้นหนังสือในอินเทอร์เน็ตของมหาจุฬาได้เลย ได้ทุกอย่างเมื่อวานก็พูดกับ IT ไปแล้วให้ทำอินทราเน็ต เอาองค์ความเอาตำราดีๆไปไว้ในนั้นสำหรับผู้ที่จะทำวิทยานิพนธ์เท่านั้นมีเลขรหัสเข้าไปเลย วิทยานิพนธ์ดีเด่นก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้มันเป็นอินทราเน็ตคือใช้เฉพาะในมหาจุฬาเพื่อไม่มีปัญหาในทางลิขสิทธิ์ แล้วต่อไปใครจะทำเรื่องอะไร ทั้งหนังสือทั้งสื่อทั้งสิ่งพิมพ์ ทุกอย่าง ไออิเล็กทรอนิกส์มีหมด มันจะทุ่นเวลา สมัยก่อนทำแล้วใช้เวลานานต่อไปจะต้องสั้น และได้ คุณภาพดียิ่งขึ้นเป็นการ ต่อยอดจากสิ่งที่ทำในสมัยก่อนในรุ่นก่อน และต้องถือว่ามาวันนี้ ได้เห็นพวกเราได้มาถึงขั้นนี้ก็ต้องถือว่า พัฒนามาพอสมควรแล้วจากที่เราเริ่มบัณฑิตวิทยาลัย เมื่อสมัยก่อนสมัยแรกเลยเป็นคณบดีผู้ก่อตั้ง บัณฑิตวิทยาลัย ในฐานะนี้ก็ชื่นชมยินดีที่เห็นพวกเราทั้งหมดมากันคับคั่ง อย่างนี้ และก็หวังว่าในอนาคตต่อไปนั้นความรู้จะเพิ่มพูนเหมือนจอมปลวกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและโดยการบริหารจัดการ อย่างที่ทำกันในวันนี้ทั้งในฝ่ายของนิสิตรุ่นน้องที่อยากจะเห็นวิทยานิพนธ์ดีเด่นทั้งรุ่นเดียวกันและทั้งครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ทั้งผู้ทรงวุฒิที่มาให้คำแนะนำมาวิพากษ์วิจารณ์ บอกเคล็ดลับอะไรต่างๆนั้นก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง จึงขอ เปิดงานนี้ และขออนุโมทนาทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครั้งนี้ ถือว่ามาร่วมกันให้วิทยาทานหรือธรรมทาน ซึ่งถือว่าเป็นทานที่ประเสริฐกว่าทานทั้งปวง ด้วย ธรรมทานนี้และบุญคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญ ทั้งคุณพระศรีรัตนตรัยจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ งอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งปวงถึงซึ่งความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทุกรูปทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ